โอ้ยช่างมามวนแต่นอช่างมามวนแต่นอช่างมามวนแต่นอเสียงพินนี่นอเสียงแคนนี่นอ
คอฟฟี่นายกับไข่ออนเซน
มันสุขใจแสนเมื่อได้ฟังเสียงแคนเพนอเป่ามา
กินกาแฟไข่ลวกตอนเช้าครับพี่น้องครับ
สัญญาตอนได้จากมาว่าจะลืม
กาแฟคอฟฟี่นาย
อ้ายได้ฟังเสียงพิน เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแคว้นถิ่นอีสาน ถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงน้องคลานบ้านอยู่วังโพ ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอานงจ้างสมัยอ่อนปงมาเป่าแคนกล่อมน้อย
หอมครับ
จำเสียงพี่ได้ไหม
จำเสียงอ้ายได้บ่
เสียงเพนอสั่งมาดังวอนวอน เสียงนี้คือนักร้องพเนจรผู้เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจังปาง จังปางฟ้าแจ้งจังปาง
อันนี้ไข่ไข่ลวกออนเซ็น
นอนกะสางเจ้าบ่นอนกะสางพี่ยังยอมนั่งเฝ้าตนเจ้ากะไลยุ
ได้มาจากระนอง
ข้างมุงจนหุงข้าตาจนสับ
น้ำแร่ระนองใช่ไหม
ใช่
หน้ามันขันสวงกัน
มาจากน้ำแร่ที่ระนอง
แช่สิบแปดชั่วโมง
ใช่ แช่มาสิบแปดชั่วโมงเขาว่างั้น
น้ำแร่ร้อน
เช้าเช้าอากาศเย็นๆอย่างนี้ครับ
ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง
กาแฟ
ยามใดคิดถึงอานงจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อม
พี่น้องดูปลาต้องโก ปลาต้องโก ก็เรียกว่าโกนักบิน
จำเสียงพี่ได้
พี่ได้ไหม
จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไฟนอสั่งมาดังวอนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรผู้เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจังปาง จังปางฟ้าแจ้งจังปางนอนกะสังเจ้าบ่นอนกะสังพี่ยังยอมนั่งเฝ้าตนเจ้ากะไลยุ่งนั่งข้างมุงจนหุงข้าตาจนสับตัวหน้ามันขันสวงกันยามเจ้า
<laughs> ขอบคุณครับลุงแนบครับ นักร้องพเนจรให้ความสุขกับพี่ๆน้องๆครับ เช้าๆอากาศหนาวๆอย่างนี้ กาแฟครับไข่ลวกครับไข่ลวกก็เป็นไข่ออนเซ็นครับหรือพี่ๆน้องๆบางคนก็กินเลยครับกินกับปลาท่องโกเนาะเออ กินกับปลาท่องโกแล้วแต่ครับใครจะจัดสรร ก็เลือกหา กาแฟคอฟฟี่ไนน์เขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล กินแล้วเป็นไงครับ บำรุงสายตาบำรุงข้อเข่า มันช่วย กาแฟช่วยไม่ เขาเรียกว่าสมุนไพรที่อยู่ในนี้ มีถังเช่ามีเห็ดหลินจืออะไรเยอะแยะเลยอยู่ในนี้นะ แล้ว บำรุงสายตาบำรุงข้อเข่า กินกาแฟคอฟฟี่ไนน์ กินแล้วกินดี มีเงินใช้กินแล้วดีตังไหลเข้ากระเป๋าพี่ๆน้องๆผมหมวดอูครับชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่โรงพักทุ่งสองห้องครับ กินกาแฟเสริมไป ทำงานตอนไหนก็เรียกทำตอนนี้หลังเลิกงาน นะหลังเลิกงานเราก็สามารถทำได้แล้วค่อยพบกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>
ลองทำคอนเทนต์
คุณนายวัฒนาเอ้ยหน้าตาดี